สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball เหมือนเดิมนะ อีกไม่กี่อึดใจนะครับสำหรับวอลเลย์บอล V League ลีกญี่ปุ่น ซึ่งเป็นลีกระดับโลกนะครับ แอดมินอยู่ที่สโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ซึ่งมีสาวไทยอย่างเตยหัตถยาบำรุงสุขร่วมทีมอยู่ด้วย และล่าสุดนะครับ ทีมโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี่ได้เสริมทัพผู้เล่นอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาร่วมทีม ซึ่งเธอก็คือเดเนียลคาติโนตัวตีบีหลังจากทีมชาติสหรัฐนะครับ โอ้โห สูง 194 เซนติเมตรนะ ตีหนักตีคมเทคตัวสูง คาดว่าปีนี้เนี่ย Toyota Auto Body Quincy ปังอย่างแน่นอนครับสำหรับเดลเนียลคาติโนแล้วก็เตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ แอดมินก็รอเชียร์อย่างใจจดใจจ่อนะ โดยส่วนตัวก็ชอบผู้เล่นสหรัฐอยู่แล้ว โอเคนะครับทุกคนก่อนจากกันไปแอดมินก็มีการฝึกซ้อมของเดนิเอลคาติโนกับทีม Toyota Auto Body Quincy อะไรยังไงไปรับชมกันเลยครับ